วันนี้เรามา Richmond Beach นี่นะ มาดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวเราจะลงไปดูใกล้ๆกัน ว่า
ลูกไหนลงแบบที่ลูกจะลงดิ
ตรงนี้
เอากระเป๋ามาฝากป้า
เขา
จริงเหรอ มันมาไฮกิ้งลงภูเขาเลยนะ
จะมีงาน
ลองดู
กิ้งลงไป
<laughs> ไปอีกดิ เอาเอาเอา
ไปซะละ ไปไหนละงานนะ Richmond Beach นะคะ ตอนนี้ประมาณ 15 องศาร้อนมากๆเลยอ่ะ
นี่ มุยมุย
ร้อนมากๆเลย สะพานสวยมาก ใช่ไหมคุณชัด
ใช่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Richmond Richmon Bridge ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะจ๊ะ
เป็ด
ไปดูดีกว่า
เป็ดว่าย เป็ดว่ายลอดใต้สะพานไปแล้ว
เด็กอยู่ไหน
นั่นไง
เด็กใส่หมวกลูก มันร้อน
เฮ้ย นี่ดูตัวนี้มา นี่
ดูดิ เจ้าเป็ดน้อยมันจะหนี เราไหม
ตัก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 
มันไม่หนีแฮะ
ตักตัก
เฮ้ย ทำไมมันทำหัว
ตักตัก
หดขึ้นลง ดูดิ
ตักตัก
ดูดิ มันทำหัวหดขึ้นลง
มาขนเต็มเลย ตักตัก
ขนเป็ดร่วงเต็มพื้นเลย ดูดิ
สวยนะ นี่มาดูถ่ายรูปวิวนี้กันโอ้โห
ดู โอ้โห
นี่ มาดูในกล้องนี้
คนอยู่ด้านนู้นเต็มเลย
ใช่ ด้านนู้นเป็น park ที่เราไปเล่นไง
เฮ้ย ใครตกหลุม
เจ้าเป็ดลอยน้ำ ช่วงนี้เรารอระหว่างรอป้าเขาเป็นตากล้องให้ คนแถวนี้ เราก็มาดูเป็ดว่ายน้ำ
เป็ดกินน้ำอยู่ ต้นไม้ล้ม
ป้าชุดเขา ไปเป็น ตากล้องให้ ใครก็ไม่รู้ ไปเราไปทางนู้นกัน
ไป
ป้าเมื่อกี้ใครตกหลุมอะ
ในหลุมมาลูก
เมื่อกี้มันมีหลุมอยู่ที่พื้นแบบเนี้ยอ้ว มีตัวอ้ว
โอ้ระวังเปียก เปียกเปียกเปียก
ไม่เปียก
อ้าวแล้วเราไม่ขับรถข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
ขับแต่เราแค่มาเอ็กซ์โปดูตรงนี้ว่า
โอ้
ตรงนี้มันเป็นอะไร อู้ตรงนี้สวยจังเลยอ่ะป้า น่าจะเป็น100 กว่าปีแล้วเนาะ
ว้าวว้าวว้าว
เอ็กโค เอ็กโค
โอ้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  เขามีเขียนอยู่นี่ว่าสะพานนี้สร้างมาตั้งแต่ปีอะไร
อืม
นั่นแหละอยู่ตรงนู้น เราต้องไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นน่ะเอาสกูตเตอร์ไปเล่นดีกว่า
ช่วงซัมเมอร์เนี่ย
1823สร้างมา 200 ปี
เหรอ
มาตรงนู้นเป็ดเต็มเลย
พอดี
อู้
มาตรงนู้นเขา
เออ
ทำเป็ด
นี่ไปดูในน้ำกันแล้ว
ว้า
200 ปีพอดีสะพานนี้
อ๋อ นั่นไงเขาเขียนไว้18เห็นไหมคะ สะพานนี้สร้างปี1823สวยมาก รุ่นแก่กว่ายายเรา ฮะ อุ้ย ไม่กล้าลงเลยอะ
ก็เอากบ
เดี๋ยวลงปื้อ ไม่ใช่อะไร อ้า
มันก็พอดี
อันนี้คืออะไร เหล็กเนี่ย ทุ่นระเบิดหรือ
เฮ้ย ไม่รู้สิ
เนี่ย อันเนี้ย คืออะไร
น้ำเย็น
ไหนดูสิ น้ำเย็นเหรอ น้ำใสมาก
อ๋อถ้าไปฝั่งนู้นมันจะมีลอดใต้แล้วก็ขึ้นบันได
ป้าอยากไปตรงนู้น
เออ
ไปดิไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ไม่ใช่อยากไปนี่
นี่
ปวดฉี่ครับ
ในเมือง มีรถม้าด้วยวันนี้มีงาน
จับหมาได้ด้วยอ่ะ
มีม้า อุ้ยดูขาม้าสิ ทูโทนนะลิ ฮาริอย่าเอาบอลไปใกล้ม้านะ ม้ามันขี้ตกใจ ไปเดาะเดาะใกล้ๆมัน เอ้ย ม้าจะกินโค้ก ฮาริไป
ดูที่ปิดตาเขาเป็นรูปม้า
ม้าจะกินโค้กแล้ว <laughs> เขาขึ้นแล้ว เขาขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ม้าอยากกินแซนด์วิช
ไหนฮาริไปจับตัวม้ามันนิดนึงดิ You can touch touch <laughs> เป็นไง
วีแคนเช็ค นุ่มอ่ะ
เหรอ โอ้ย มันจะกินขาปลาแล้ว ไหน
ผมหน้าม้า
โอ้ย
หน้าม้า
นี่ไงเขาถึงตัดผมหน้าม้ากัน
นี่ผมหน้าม้า
มันตัวใหญ่
อุ้ย หน้าม้าปัดข้างไม่แตกด้วย
<laughs>
<laughs>
ใหญ่มากๆเลย
โอ้ยหน้าม้าในฝันเลย
ใหญ่มาก
เออ
อ่ะถ่ายละ โอ้ โอ้ฟ้าก็สวยนะเนี่ยม้าก็สวย โลกหันหน้ามา
เร็วๆเดี๋ยวม้ามันหันมาเลียหน้าค่ะ
มาเปิดหน้าม้ามาเทียบกับมันดิ
ไม่มีมาไม่มีผมหน้าม้า
อ่ะ โอเค
อันนี้ก็ไม่มี
อ่ะ stop ดิเดี๋ยวเอามาจะ อันนี้ รถม้าสมัยเก่าเห็นไหมคะเนี่ยหนังเรื่องอะไรนะป๊า ที่เขานั่งกันน่ะพวกแบบคนชั้นสูงอ่ะ ที่เขาจะลากไอเนี่ยรถคันนั้นน่ะป๊าเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนั้นในหนังเรื่องอะไรอ่ะ โอ้ เราโชคดีมีงานนี่ The Good Old Day นี่โชว์รถเก่า รถเก่าสมัย เก่ายิ่งกว่า ปู่ย่าตายายเราอีกเก่ามากอันนี้เก่ามาก โอ้สวยเนาะ เป็น10 ปีแล้วเนี่ย สวยจัง เฮ้ยดูคนนี้เขาแต่งตัวดิ นี่สมัยวิกตอเรียเลยนะเนี่ย
วิกตอเรียคือ
แบบ
พี่วิก
ไม่ใช่สมัยแบบ ควีนวิกตอเรีย ดูดิมีคนนั่งข้างในด้วย
ไม่อยากนั่งอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ คนนั่งคือเจ้าของ นี่เขามีประวัติ Royal Mail นี่ไง
Royal Mail.
Yeah. So you read this one here.
1860 ถึง 1925
Coach to Assumption. มันของจริงเหรอ
Built in Triabunna by the town blacksmith.
ของ จริงลูก นี่ไงเขาบอกอยู่
3-day journey to Royal Swansea, carried 12 people plus luggage.
ว่าสร้างเมื่อไหร่
People were travelling by boat.
นี่ไงเรา ก็จะมีคนลาก
It says the passengers would have to walk up and down hills that bust me gold. Sam?
I know I'm listening.
And break me neck. Entry was by rear or side step, so the passengers
ขึ้น ไปนั่งได้เลย
going up the hill.
คล้ายๆสำล้อลูก
Because it was too heavy for the horses.
ไม่เราขึ้นไม่ได้ลูก ล้อใหญ่เท่าตัวคันนี้เลยอะลูก ขึ้นทางไหนเนาะ
รู้ละ เข้ายัง
เออ ไม่อ่ะ
มาแล้วเขาขับยังไง
เขาเอาม้ามาลากมัน
อ๋อเขาถึงมีไม้อยู่
เออ
ไปดูมอเตอร์ไซค์
ดูมอเตอร์ไซค์เหรอ อ่ะ ดู โอ้โห มีคนใส่ชุดสมัยเก่าด้วย นี่
29 A
แล้วดูคนขับอย่างหล่อ ข้างหลังนั่นน่ะ คนขับ เนอะเป็นไง
โอ้รุ่นเดอะละ
เนี่ยเดอะเลย คนขับนี่รุ่นวัยรุ่นเลย ดูขี่บิ๊กไบค์กัน
แก่
ดูดิ
มีตำรวจด้วย
อย่างเท่เลย
นี่คือมอเตอร์ไซค์โบราณ
ป้ามีตำรวจ
เนี่ยมา
ฮะ
เนี่ยกัปตันอเมริกา
อ๋อ อันนี้รุ่น ป้าเขาบอกว่ารุ่นกัปตันอเมริกาขี่นะฮะ
อุ้ยบิ๊กบิ๊กไบ
นี่ป้าดูคันนี้ดิ เหลืองเนี่ย โอ้โห เครื่องอยู่ข้างนอกเลย อันนี้ป้านี่รถกระบะเนี่ย โอ้โห
แต่ง
ยาวมาก
เฮ้ยนี่มันดูคาตี้นะเนี่ย
เหรอ
โอ้ปีไหนเนี่ย
ไม่รู้
สุดยอดเลย
ไม่ค่อยได้ชอบบิ๊กไบค์ ต้องแพงน่าดู ขนาดตำรวจยังมาดูเลย อุ้ยป้า ป้า ป้านี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์
นี่จักรยานที่เป็น มีมอเตอร์ไซค์
All right, kids. No, only.
โอ้ย
It was made
so small
โหดูดิ
by 1910 Maxis, and then
very cute อ่ะ
นี่เขาถามอยู่
Come on, get in.
ไป
อ่ะ ไป get in.
get inside
Only one?
Yeah, only one. That's no, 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 it's small.
โอเคมา
ไม่ใช่ให้มามาดู
I take
Come on, Mum, you get in with her.
<laughs>
I'm gonna have to get in first.
Mum will have to get in first.
Mommy get in first Kelly.
Right, Mum, you get on the bike.
Oh, mommy get. <laughs> Wow.
Yeah, that's mine. No, Peter's just taken off. This guy here went to help him put his bike on the trailer.
Wow. Very nice.
$500,000 bike.
You get on the bike, mate, and your daughter will take the photograph.
<laughs> Okay. What year?
Yeah, but he modified it.
Okay.
And finished modified it in 1928.
เอาเด็กเข้าไปแล้วไม่ออกมา
No matter, never mind your daughter and your husband, it's the bike that's important.
อืม <laughs>
Can she stand up and put her head through the...
You can stand up.
That's it. Here we go. That's a good. Now you get on and I'll take you get on the back and I'll take your photograph. Come on.
You can take it here.
Yep. Stand up again. Family photograph. These are $10 each for the family ones. Big cheesy grin. Have a look at that before you get out.
Thank you.
Wow.
You guys local or on holiday? I'll come in and get a discount next week.
Okay. <laughs> Please come. <laughs> Where do you live?
Nobody knows. It's the earliest
On the other side of Hobart.
ไหนยิ้มสิ
Southern Outlet.
Okay.
เจ๋ง คันนี้เจ๋งมาก ดูคันนี้สิจ๊ะ นี่ อันนี้มีฟู้ดทรัคด้วยอ่ะเอินเอินไหน
มีที่เหยียบด้วยนะ
เอิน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 
Well, a friend of ours.
ไปไหน
ไปBattery Point ค่ะ
ไกลอ่ะ
ไกลเหรอ <laughs> อ่ะไป Salamanca Market อ่ะ
ต้องยืน
เออยืนขี่เลย โอ้ยยืนขี่ไปถึงนู่นเหน็บกินเลยจ้า
ออดเหน็บเก่ง
เออ
I can took my wife and my daughter.
Come on, madam.
มันเป็นตู้เล็กๆถ้าเกิดมันมีรถเนี้ยมาก็
Mate, you get on the bike after this young lady.
เหรอ อุ้ยป้า คันนี้น่ารักอ่ะ คันเขียวเนี่ย อะไรเนี่ย
นั่นดูมินิสิ
ขึ้นไปยังไงก่อน
รถโบราณ
โอ้นี่ถ้ากูอูมานี่ อยู่เป็นวันน่ะ ดูข้างในดิ
อย่าไปกดอะไรของเขาลูก
ข้างในเป็นยังไงวะ
แล้วเมื่อกี้ไฟเลี้ยวมั้งเนี่ย โอ้โห
โอ้ย
นั่งยังไงวะ แต่พวกนี้เขายังขับมานะ
เออ
เขายังขับได้นะ
โอ้นี่รถอะไรอ่ะ
โอ้นี่1970
ปี 1970
โอ้ยเอา
<laughs> รองเท้าคุณ
เท้าหลุดแล้ว
เดินซะจนรองเท้าหลุด อุ้ยมินิน่ารักอ่ะ
ว้ามันเตี้ยกว่าคาริ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
นี่มิสเตอร์บีนนั่งหรือเปล่า
เอามา Flag of England
เอามา
นี่เขาบอกปี
คาริขับได้ไหม ป้าชี้ให้คาริขับ
จิ๋วมากเลยอ่ะเท่าคาริขับเลยอ่ะ
คาริเข้าไป
คันนี้1965เออคาริขับได้เลย ป้าดูคันนี้ดีเปิดท้ายข้างหลังได้ด้วย
เออไปดูดิเนี่ยใส่ของได้นะใส่ตู้เย็น
1962
ใส่ตู้เย็นได้นะ
เออ ยาวนะคันนี้ยาว
พี่ชาม
เหรอ
นั่น
โอ้โหชุดตะกร้าปิกนิก
เออจริงเออจริง
เฮ้ยเจ๋งเหรอ วันนี้ใส่ตู้เย็นสบาย
นี่อะไร อย่าไปจับข้างในเขานะเขาโชว์ อันนี้ โอ้น่ารักเนาะ จิ๋วจิ๋ว ปี1967คันนี้ อันนี้
อันนี้ฟอร์ด
ฟอร์ดโชว์เครื่อง
รถแต่ง
อันนั้น ป้านั้น Fast and Furious หรือเปล่า
GT
ฮะ สีส้มอะ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ อืม ฮะ
ข้างในทำใหม่
โอ้
รีโนเวทใหม่
โหสวยเนาะ
แล้วทำไมแต่ก่อน
สิงโตนี่มันคือโฮเดนโฮเดน
สีสวยมากเลย
อะไรโลก
ทำไมแต่ก่อนเขาไม่มีตรงนี้อ่ะ
ฮารี่อ่ะว่ามือเข้าไปจับข้างในเขาลูก
ไม่มีเกียร์มันอยู่ตรงนั้น
แสบตา
ก็สมัยก่อน
นี่เขาเขียนไว้ Look and admire but please don't touch
อืม
ออกไป
ใช่ไหม นี่ไงเจ้าของ
ตายไปแล้ว
ใช่ นี่ไง
เขาเอามาได้ไง
อ๋อเขาเป็นคน
On display in loving memory.
restoration of this beauty during the later stage of his battle against pan อะไร เขาเป็น
Penny Curry.
cancer ตายปี 2021 Proud of your work and forever in our heart. คันนี้เขาสร้างก่อนเขาตาย
ไป
แล้วใครเป็นเจ้าของ
ป้าเขาบอกว่าอันนี้รถแข่ง
ป้ามาหายแล้ว
ก็ไปดูดิเขามีประวัติอยู่
ตอน
Racing Car ปี 19
ในสมัย อดีตนะ
เขาลาดลูกม้าลูก
นี่อันนี้ที่เก็บของหลังรถ
เนี่ย Racing Car Ansaldo Corsa Racing Car
ปี1923 Racing Car 23เนี่ย เขาเขียนไว้นี่ คนขับคือคนนี้ นี่ นี่ยิ้ม
1920 to 1935
อยากดูอ่ะ อู้
ป้าเขาบอกว่า1923ป้ายเขาบอกอยู่นั่นน่ะ
ป้า
มาจากอิตาลีนะจ๊ะ
เขาขับมา
โอ้ยน่าจะเอาไปโชว์ที่งาน นี่เบอร์42
You got him on the phone yet?
โอ้ยรถม้ามาแล้วนั่น ลากคนไปละ เออ โอ้โหสุดยอด ม้ามา
ข้ามถนนม้า
ข้ามถนนรถม้ามา เล่นอะไรบน เป็นตัวอย่าง ดูรถม้า ค่อยๆไปกับรถเก่า โอ้รถเก่ายังขับได้นะคะ โอ้ โอ้ เจ้าของรถ เก่ามาก